สาวๆกรี๊ดลั่นน้องนัมดารึม ดาราเด็กซีรีส์ดังเป็นหนุ่มแล้วจำแทบไม่ได้ เผลอแป๊บเดียวโตเป็นหนุ่มแล้วสำหรับนัมดารึม ดาราเด็กแห่งวงการบันเทิงแดนกิมจิ ที่มีผลงานมาแล้วมากมาย ได้รับความรักและความสนใจจากแฟนๆ ตั้งแต่อายุยังน้อย ซึ่งปัจจุบันน้องนัมดารึมอายุ 20 ปี เป็นหนุ่มมหาลัยเรียบร้อยแล้ว สาขาการละครและภาพยนตร์ที่มหาวิทยาลัยชุงอัน และยังมีผลงานวงการบันเทิงอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดน้องนัมดารึมสร้างความฮือฮาให้กับแฟนคลับทั่วทั้งเอเชีย กับภาพถ่ายแบบให้กับนิตยสาร Vogue Korea ฉบับเดือนกันยายน ลุคนี้ดูโตเป็นหนุ่มดูหล่อมาก เผยให้เห็นพัฒนาการเติบโตอย่างมีคุณภาพ สำหรับผลงานที่โด่งดังของน้องนัมดารึมก็มีซีรีส์ พินอคคิโอรับบทเป็นพระเอกวัยเด็ก ซีรีส์ Start Up ซีรีส์ Goblin และอีกมากมาย